สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสมองสุบอนครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ชายสิพามาเผาถ่าน <laughs> เอาฟืนเขาเตาเผาถ่านครับผมบาดนี้ แล้วฟืนก็แล้วเขาแล้วล่ะพี่น้อง นี่ครับผม เอาเขาแล้วแต่มื้อวานว่าสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งบัดนี้อากาศมันร้อน อากาศร้อนแห้งโทรศัพท์ก็มันก็ตัดไปเองอัตโนมัติมันก็เลยบ่ได้ภาพ <laughs> เอาฟืนเขาเรียบร้อยแล้วก็เลยเอาเฟืองยัดไว้ครับผม เฟืองยัดไว้เพื่อป้องกันว่าเวลาอบขี้ตมนี่ขี้ตมมันสิบ่ได้ไปจับโดนฟืนเนาะครับมันสิได้ไหมดีๆว่าซั่นดอก <laughs> นี่แหละครับก็เป็นเตาขนาด เผาแล้วทำไมดีๆนี่ก็สิได้อยู่ประมาณสิบสี่สอบนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับแปลวแปลวเตาก็ได้ แปลวเตาก็มีอยู่สามแปลว ส่วนนี้ข้างนี้ก็สิเป็นหลุมขี้ตมครับผม อันนี้แปลวแปลวที่หนึ่ง ที่แปลวที่สองมาออกข้างหลังครับผม ที่ครับผม ส่วนแปลวที่ว่าแปลวที่สามนี่สิเปลี่ยนแปลวซอยให้มันติดไว้อีกซื่อครับผมถ้ามันติดแล้วสมมติว่ามันติดแล้วแปลวนี่ก็สิถือปิดไว้ครับผม เตานี่ก็ปั้นมาแล้วเฮ็ดมาแล้วประมาณสิบปีแล้วพี่น้องบ่ได้มุ่งจักเถื่อ ตากฟ้าตากฝนอยู่นี่ครับ บัดหอดยามเฮาสิเผาหอดยามสิเผาก็ มาโอบขึ้นไม่อีกก็บ่โอบหลายดอกพี่น้อง โอบขึ้นอีกนิดนึงก็คิดว่าได้แล้วครับผมนี่มีห้อยปีห้อยแตกอยู่สิก็โอบโอบมานำนี่ครับผม นี่ครับหลุมขี้ตม มาขี้ตมไว้แต่มื้อวาน ว่าสิถ่ายพี่น้องเบิ่งก็ถ่ายแล้วล่ะ บาดนี้โทรศัพท์ฮ้อน เลยบ่ได้ภาพให้พี่น้องเบิ่ง ฟืนอยู่ในเตาก็ขนาดนี้ล่ะพี่น้องนี่มีแต่ฟืนใหญ่ <laughs> เอาฟืนใหญ่ๆเขาครับผม บัดนี้ก็ นี่แหละพี่น้องอันด้านหน้าเตาก็ได้ <laughs> พังวืกลงเบิดทางนี้ก็ได้ก็สิโอบขึ้นไม่เบิดนั่นแหละครับผม นี่ครับหมองดังไฟมัน บัดนี้ก็สิพาพี่พาน้องมายำขี้ตมโอบเตาคนตัวขี้ตมก็มาไว้แต่มื้อวานนี่แหละครับผม บัดก็สิมาน้ำแล้วก็สิ ยำ แล้วก็โอบเลยครับผมบัด ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วก็เอาน้ำมามาครับผมบัด ปิดแก้วไว้ก่อนพี่น้อง ปิดแปวไว้เพื่อป้องกันบ่ให้ น้ำไหลลงในแปวมัน บ่ให้ขี้ตมลงไปอันแปวมัน ว้าย เมื่อยเมื่อย ครับพี่น้องผม หลังจากทำการโอบเรียบร้อยนะครับ บัดนี้ก็ได้ดังไฟใส่หัวกระดังไฟใส่ครับผม ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเศษๆนี่แหละครับ นี่ครับผม โอ้สัวสีแล้วพี่น้อง สัวสีโอบแล้ว ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงครับผม นี่โอบผู้เดียว <laughs> โอบแล้วเป็นยังไงพี่น้อง แตกต่างกันกันกับตอนบ่ทันโอบครับบ่ <laughs> นี่ครับผม ควนกะซัดออกมาดีอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวบัดนี้เขาจังมาลุ้นกันพี่น้องว่ามัน สิใส่เวลาโดนปานใดมันจังสิติด อย่างนี้เขากะสิบเอ็ดนาฬิกาเศษๆเดี๋ยวจังมาลุ้นกันครับผม นี่ครับโอ้ยเมื่อยพี่น้องเมื่อยเมื่อยเมื่อยชั่วสีใดเป็นทานบ่แม่นง่ายเด้อครับ โอ้ เอา มีแมงลิ้นหมา แมงลิ้นหมา ปล่อยมันไป แมงลิ้นหมาเขามาอยู่ในขี้ตม เดี๋ยวจังมาลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิใส่เวลาโดนปานใดจังสิติดครับผม <laughs> เมื่อตอนนี้สิขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับบาดนี้ ผู้ใดกำลังควนทวนทวนพี่น้อง ควนดีดี คุณครับผม ควนแห้งๆครับ เป็นสติดง่ายอยู่ดอก ครับผม หลังจาก ดังไฟใส่ ช่วง สิบเอ็ดโมงกว่าๆห้าโมงกว่าๆล่ะครับผม นี่ครับ นี่พื้นชุดแรก มันก็สิเบิดพี่น้องกับบ่แม่นพื้นใหญ่ดอกพื้นซ้ำแข้งนี่แหละครับผม ประมาณโดนซ้ำขาแหละ กับเบิดพื้นบ่ทันหลายครับผม นี่พี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ เบิ่งควนมันครับผม โทษครับ ลักษณะนี้ผมว่าติดแต่ละนี่ แต่สิเป็นการติดพื้นหน่อยหน้าเตาก่อนเนาะครับ นี่ครับเบิ่งควนพี่น้อง เพิ่นครับผม ควนแห้งๆพี่น้อง <laughs> ที่ติดไว้ติดง่าย นี่แหละทางปูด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  <laughs> ติดไว้คัก <laughs> ยังไปเศร้าพวกกันไปนะนอนพักผ่อนนี่ขั้นนี่เศร้าเมื่อยจ่อยติดละทั้งนี้ เฮ้ย <laughs> ควรกุบขีบครับผม <laughs> ติดไว้อยู่พี่น้อง เพราะว่าฟืนหน้าเตาพ่อใหญ่พ่อใหญ่ชายได้บ่ได้ใส่ฟืนใหญ่ปานใดเนาะครับก็ใส่ฟืน ต้นน้อยๆมาๆแล้วก็เพิ่มเพิ่มค่อยๆเพิ่มขนาดฟืนขึ้นมาครับผม ส่วนกลางเตานี่ก็สิเป็นฟืนใหญ่แบบนี้ครับผม นี่ฟืนใหญ่นี่อยู่กลาง หลังเตานี่ก็สิลดขนาดลงมาจักหน่อย นะครับเพราะว่าอยู่กลางเตามันสิถือไหม้ก่อน ถ้าเอาฟืนใหญ่มาไว้หลังเตานี่มันสิ บ่ไหม้ครับผม นี่แหละครับเตาถ่านสูตรพ่อใหญ่ชายนี่ของพ่อใหญ่ชายครับผม เตาถ่านพ่อใหญ่ชายแท้ๆเลย โอบมือเศร้านี่ โอบแล้ววันนี้ก็ ใช้เวลาโอบอยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆมันก็ดังไฟใส่ครับผม หลังจากดังไฟใส่ได้ชั่วโมงกว่าๆควนกุบเมก <laughs> บ่ได้จูยากบ่ได้จูหลาย คุณครับผม <laughs> แต่คิดว่ามันกะสิมือแรกนี่กะสิ กะสิมะลี ถ้ามันตีแห้งควนแห้งไปกะสิลีไว้ครับผมเพื่อบ่ให้หน้าเตามันม่อนหลายเนาะครับ กะสิลีไว้หลังจากนั้นกะสิคิดว่ามันน่าสิใช้เวลามาอยู่ ประมาณสองมื้อสองคืนนี่แหละครับผม ประมาณสามสิบกว่าชั่วโมงเศษๆนี่แหละ ก็น่าสิได้ปิดครับผม ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงเศษๆครับพี่น้อง ครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุหมองสุบอนครับที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายเผาถ่านครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายในกันเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องสำนีก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ